แก้มกวินตราคลอดลูกชายคนที่2จำมั่มน่ารักไม่ไหว เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วสำหรับนักแสดงสาวแก้มกวินตราที่ล่าสุดวันนี้ค่ะเธอได้ให้กำเนิดลูกชายคนที่2ตั้งชื่อน้องกันซึ่งมีสามีอดีตนักเตะหนุ่มรัชตะคอยดูแลใกล้ชิดและเห่อลูกน้อยอย่างมากโดยคุณแม่แก้มได้โพสต์ภาพต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกสุดอบอุ่นลงในอินสตาแกรมส่วนตัวและระบุข้อความว่าอย่าได้เร่งรัดว่าเมื่อไหร่จะเจอเมื่อถึงเวลาที่ใช่วาสนาก็จะทำให้มันเกิดขึ้นเองทุกอย่างบนโลกไม่มีคำว่าบังเอิญน้องกันมารายงานตัวครับท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับค่ะต่างร่วมแสดงความยินดีกันอย่างเนืองแน่นทีมข่าวขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูกนะคะเลี้ยงง่ายๆโตไวๆจ้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ